รัฐบาลบอกว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ใครที่เดือดร้อนก็ยังจะมีการเยียวยา และล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบในการเยียวยา ผู้ประสบอุทกภัยในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาของปี 2565 ก็เป็นการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยวงเงินประมาณ 6,258 ล้านบาท หน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยเนี่ยครอบคลุม 66 จังหวัด ครอบคลุมประมาณ 1 ล้านกว่าครัวเรือน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถึงแม้ตอนนี้จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ แต่ก็จะมีมาตรการเยียวยาดูแลแน่นอน โดยเขาจะมีการแบ่งออกเป็น 3 กรณี กรณีแรก กรณีที่อยู่อาศัย อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขัง 1-7 วันนะครับ ก็คือประมาณ 1 อาทิตย์ และมีทรัพย์สินเสียหาย หรืออยู่ในพื้นที่นะครับที่ถูกน้ำท่วมขัง 7-30 วัน เกิน 1 อาทิตย์ถึงประมาณ 1 เดือน กลุ่มนี้กรณีนี้ได้รับความช่วยเหลือ 5,000 บาทต่อครัวเรือน กรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขัง 30 ถึง 60 วัน 1 เดือนถึง 2 เดือน โอ้โห อยู่กันยังไงครับท่านผู้ชม เดือดร้อนมาก จะได้รับความช่วยเหลือ 7,000 บาทต่อครัวเรือน กรณีที่ 3 คือกรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขัง 60 วันขึ้นไป ก็จะได้รับความช่วยเหลือ 9,000 บาทต่อครัวเรือน หน่วยงานที่เขาจะดูแลตรงนี้ก็คือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพราะเขาก็มีข้อมูลอยู่แล้วล่ะ ว่าทั้ง 66 จังหวัดนะครับ พื้นที่ไหนบ้างที่ประสบปัญหาครัวเรือนไหนที่มีข้อมูลมาจากท้องถิ่นแล้วนี่ก็ล้านกว่าครัวเรือนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเขามีข้อมูลอยู่แล้ว กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาจะจ่ายเงินผ่านธนาคารออมสินให้เลยครับ เข้าบัญชีท่านเลยว่างั้นเถอะนี่ อย่างนี้ถือว่าดีมาก นี่แหละครับ ถือว่าเป็นการอนุมัติงบประมาณในการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย เห็นไหมครับ ว่าอุทกภัยผ่านพ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติ แต่ภาครัฐก็ไม่ลืม อย่างที่บอกครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง